นี่คือกล้องวงจรปิดที่สามารถกันน้ำได้ หมุนได้รอบทิศทาง ภาพคมชัดระดับ HD ภาพสี 24 ชั่วโมง ด้วย LED ถึง 16 ดวง วันนี้จัดโปรไปเลย ปกติกล้องหมุนได้กันน้ำทั่วๆไปราคาจะอยู่ที่ 2-3,000 บาท เอาไปเลยในราคา 919 บาท ส่งฟรีทั่วประเทศไทย ไปดูภาพจริงกันเลย โอ้โห ภาพคมชัดทั้งกลางวันและกลางคืน เพราะกล้องตัวนี้มีไฟอินฟราเรด 12 ดวง ช่วยในการมองเห็นในที่มืด พร้อม LED อีก 16 ดวง เพื่อให้เห็นภาพสีตลอดทั้งคืนอีกด้วย ไม่ว่าจะดูภาพออนไลน์ หรือดูภาพย้อนหลัง ก็สามารถดูผ่านมือถือได้ทั่วโลก ที่สำคัญยังมีโหมดตรวจจับการเคลื่อนไหว ที่สามารถหมุนตามคนได้อย่างอัตโนมัติ กล้องจะจับการเคลื่อนไหวและทำการแจ้งเตือนผ่านมือถือทันที และกล้องตัวนี้ยังสามารถเชื่อมต่อได้โดยตรงผ่านมือถือ ไม่ต้องมี Wi-Fi บ้านก็ใช้งานได้ มีช่องสำหรับใส่ Memory Card และยังมีโหมดบันทึกวนซ้ำที่จะลบไฟล์ให้เราอัตโนมัติ หมดปัญหาเรื่องเมมเต็มอีกด้วยค่ะสำหรับใครที่สนใจกล้องวงจรปิดตัวนี้ จากราคาปกติ 1,990 บาท เราไม่ขาย เราจัดโปรโมชั่นสำหรับคนที่ดูคลิปนี้ รับไปเลยในราคา 919 บาท ย้ำ 919 บาท เก็บเงินปลายทางทั่วประเทศไทย